สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะครับ และที่สำคัญเนี่ยในช่องนะครับได้สร้าง playlist ไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลักน้ำการปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ การเลี้ยงปลา 3 ระดับ การทำอาหารปลานะครับ ตกปลาดำน้ำยิงปลา การเลี้ยงม้านะครับ ก็มีไว้ให้เยอะแยะเลยใน playlist นะครับ ลองเลือกหาเลือกชมได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาโม้ในเรื่องของการนำม้าไปผสมพันธุ์นะครับ มันดียังไง มันมีรายจ่ายมากขนาดไหนนะครับ แล้วก็ข้อเสียที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาโม้ให้ฟังในคลิปก็จะเห็นนะครับสองคนพ่อลูกนะครับ ตัดหญ้าเอาหญ้าให้ม้านะครับ แล้วนี่คือน้องสายานะครับกำลังให้อาหารม้านะครับ นี่คือชีวิตจริงของคนเลี้ยงม้านะครับ ก็จะต้องตัดหญ้านะครับ เก็บขี้ม้านะครับ ให้อาหารม้าดูแลนะครับ อันนี้คือวัฏจักรของคนเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็คือหลายๆคนนะครับ มีลูกน้องดีก็ดีไป อย่างผมลูกน้องออกอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนลูกน้องนะครับ ก็ต้องทำกันเองนะครับ เลี้ยงลูกด้วย เลี้ยงม้าด้วยนะครับ หน้าข้าวโพดนะครับ พวกลูกน้องคนงานพม่าก็จะไปรับงานเหมานะครับ เขาคิดว่าได้เงินเป็นก้อนเป็นกำนะครับ เขาก็เลยจะชิ่งเรา แต่พอช่วงที่ไม่มีงานก็จะวิ่งมาหาเรานะครับ เพราะฉะนั้นดัดนิสัยไส้เข็ดนะครับ ออกแล้วออกเลย หาใหม่เอานะครับ โอเคสำหรับ โอเค เรามาเข้าประเด็นกันนะครับสำหรับใครที่มีแม่ม้านะครับ แล้วก็เล็งนะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะไปผสมพันธุ์กับพ่อไหนดีนะครับ ตัวแปรมันมีอยู่นะครับ ในเรื่องของค่ารถ ค่าผสมนะครับ ความหล่อของพ่อม้านะครับ มันจะเป็นแรงจูงใจถูกไหมพี่น้องนะครับ เฮ้ย ฉันมีแม่ม้าว่ะ ฉันจะไปผสมที่ไหนดี หรือบางคนที่แบบซื้อม้ามาแล้วนะครับ พร้อมขี่ พอขี่ปุ๊บไม่มีเวลาที่จะขี่นะครับ สมมุติว่าซื้อตัวเมียมานะครับ ซื้อตัวเมียมันดียังไง เวลาอยากขี่ก็ขี่ได้ เวลาเบื่อนะครับ หรือไม่มีเวลางานเยอะนะครับ ช่วงนั้นน่ะก็เอาม้าไปผสมพันธุ์ซะนะครับ ก็จะได้เบบีออกมานะครับ ไม่เสียเวลานะครับ ดีกว่าเลี้ยงม้าตอน step หนึ่งก็ตรงนี้แหละนะครับ แต่ถามว่าถ้าเป็นตัวผู้ โอเค คุณอาจจะเปิดรับผสมคุณก็ยังได้เงินบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นม้าตอนคุณไม่ได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้เราก็ไม่ว่ากันใครอยากจะชอบแบบไหนก็ว่ากันไปนะ แต่กำลังพูดถึงว่าเลี้ยงแล้วให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดอะเลี้ยงยังไงนะครับ หรือชอบแบบไหน ถ้าคอเดียวกันก็โอเคไปด้วยกันนะครับ มาฟังกันโม้ต่อนะครับ โอเค เรามีแม่ม้าอยู่แล้วนะครับ ตัวแปรที่หลายๆคนคิดนะครับ ก็คือ 1ฉันผสมพ่อพันธุ์นะครับ ฉันอยากได้พ่อสวยๆ ทุกคนไม่มีใครไม่อยากได้พ่อสวยถูกไหมอยากได้พ่อสวยๆหมดเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยพ่อสวยๆ ค่าผสมมันก็แพงนะครับ เรามาเริ่มกันที่ฟรีเชียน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 นะจ๊ะฟรีเชียนนี้ราคาอยู่ที่ 20,000 นะครับ 20,000 เป็นเบื้องต้นแล้วก็ รวมสาวท้องนะ แล้วบางที่นะครับ 25,000 นะครับ ค่าผสมอย่างเดียว 20,000 นะครับแล้วก็สาวท้องอีก 5,000 นะครับก็แล้วแต่ละที่แล้วแต่ละฟาร์มแล้วแต่ละคอกนะครับว่าที่ไหนจะเก็บยังไงนะครับรวมถึงแอนดาลูเซียนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับ 20,000 นะครับ20,000 รวมสาวท้อง 25,000 แล้วแต่ว่าใครจะ กินยังไงเก็บยังไงนะครับแล้วแต่นะครับถ้าไม่ผ่านใครก็ถูกหน่อยนะครับถ้าเป็นเจ้าของคนเดียวนะครับทีนี้เรามาว่ากันต่อไปอีกนะครับอย่างฟรีเชียนเนี่ยแอนดาลูเซียเนี่ยแต่ราคาค่าตัวมันหลักเป็นล้านไงตอนนี้ราคามันพุ่งนะครับแล้วก็ม้าที่นำเข้ามาตอนนี้ก็ตัวละ 400,000 500,000 นะฟรีเชียนนะครับฟรีเชียนแอนดาลูเซียเนี่ยแพงนะ ทีนี้ เรามาคุยกันต่อนะครับ quarter นะครับ quarter ในบ้านเราซึ่งผมเล็งไว้อยู่นะว่าเจ็ดจากท้องนี้จะไปผสมเนี่ยก็จะมี rate ราคาอยู่ที่ 10,000 standard นะครับนะตอนนี้ราคาโดยกลางๆและเยอะๆนะครับที่มีอยู่นะครับที่พ่อม้าที่รับผสมอยู่ที่ 10,000 นะครับ มีลายด่างด้วยนะครับมีกล้ามเนื้อด้วยนะครับอยู่ที่ 10,000 นะครับแล้วก็ อีก step หนึ่ง 15,000 แต่ตอนนี้น่าจะไปผสมไม่ได้แล้วนะครับสำหรับโคดี้ฟาร์มหมอปอเนื่องจากว่าไม่สบายนะครับอันนั้นน่าเสียดายเพราะว่าเป็น quarter นะครับมีกล้ามเนื้อดีนะครับเป็นด่างด้วยและยังไม่พอเป็น double homozygous ที่จ่ายลูกออกมาด่างอีกต่างหากนะครับเป็นที่น่าเสียดายไม่งั้นผมจะขนไปถึงนู่นนะผมจะบ้าพลังไปอีกนะครับ เจ็บเงินในกระเป๋าอีกไปนะครับแต่ทีเนี้ยเขาผสมไม่ได้นะครับณตอนนี้แล้วก็สำหรับ quarter ก็ยังมีอีกนะครับที่ราคาจะสูงขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เจ้าของม้าแล้วล่ะว่าใครจะตั้งราคายังไงแต่สำหรับเราเนี่ยเป็นผู้บริโภคนะครับเป็นคนที่จะเลือกลูกเขยและเงินในกระเป๋าเราก็ต้องประมวลดูก่อนว่า rate ราคาเท่านี้นะครับ เราจะได้ลูกราคาเท่าไหร่ พ่อม้าตัวนี้มีราคาเท่าไหร่ณขณะนี้เนี่ยมันจ่ายลูกออกมาแล้วเราลูกมันจะมีราคาไหมนะครับสูงแค่ไหนแต่ถ้า rate ราคาใกล้กันเนี่ยเราก็ต้องเลือกแล้วล่ะว่าจะเอาพ่อพันธุ์ตัวไหนถูกไหม โอเคผ่านไปนะครับสำหรับอาราเบียนนะครับอาราเบียนก็จะมี rate หมื่น 15,000ก็แล้วแต่สถานที่นะครับทีเนี้ยมันก็จะมีอาราเบียนขาวนะครับตัวขาวนะแต่จ่ายลูกขาวหรือเปล่าไม่รู้กับบางที่ 20,000 นะครับ 20,000 25,000 นะครับราคานี้ทำไมเคาะเลยเคาะไหมถ้าเคาะป้งเจอ 25,000 แต่ลูกออกมาขาวจั๊วนะคราวนี้มันก็จะต้องดูว่าในตัวอาราเบียนนั้นน่ะหน้างอคอหักเนี่ยนะครับเป็นปลาทูแม่กองเลยเนี่ย มันจะมีความขาวออกมาเราต้องการความขาวนี่ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าแม่พันธุ์มันหน้าหักอยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่ใช่ปัญหาที่พ่อและแม่หน้าหักเหมือนกันลูกยังไงก็หน้าหักนะครับแต่ทีเนี้ยสีออกมาได้ตามที่เราต้องการไหมถ้าจ่ายลูกสีตามพ่อเลยโอเคไปผสมเลยเรทราคานี้เพราะถ้าลูกออกมามันมีราคานะครับราคาหลักแสนนะครับ หลายแสนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ผสมพ่อม้านะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละแล้วมันก็ยังมีอีกหลายๆสายพันธุ์ในบ้านเรานะครับก็อยู่ที่ว่าใครชอบสายไหนนะครับ ชอบสาย เรียวเล็กเซ็กซี่เหมือนอาราเบียนนะครับอาราเบียนถ้าผสมกับ TB นะครับมันก็จะกลายเป็นแองโกอาหรับนะครับ มันก็ได้เรื่องของความสูงขึ้นมาอีกนะครับถ้าไปผสมกันอีกนะครับก็จะได้ในเรื่องของรูปลักษณ์ขึ้นมานะครับหน้าอาจจะหักขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบยังไงแต่ถามว่าถ้าเลือดร้อนกับเลือดร้อนเจอกันอย่าง TB นะครับกับอาราเบียนเจอกันมันจะกลายเป็นม้ากีฬานะครับเพราะว่ามันเป็นม้าเลือดร้อนเหมือนกันนะครับแล้วก็แล้วแต่ว่าคนจะไปผสมสายไหนละกันแต่ผมเนี่ยผมจะชอบเอาแม่ม้า TB นะครับมาผสมกับม้าเลือดเย็นมันจะได้เรื่องของขนเรื่องของโครงสร้างหนาๆเนี่ยนิสัยที่สุขุมฉลาดนะครับขี้เล่นนะครับผมจะชอบลักษณะนี้ IQ EQ เนี่ยผมจะชอบแบบนี้นะครับแล้วก็ราคามันก็จะมีเหมือนที่บอกไปเพราะว่าพ่อม้าตอนนี้หลักล้านขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ราคาในท้องตลาดมันราคากลางราคากลางๆหลักๆเนี่ยมันก็จะสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในการเลือกที่จะผสมนะครับก็แล้วแต่เจ้าของม้าละกันและอีก step หนึ่งบางคนอาจจะซื้อแม่ม้ามาอยากจะ up ราคาแม่ม้าขายต่อนะครับก็ซื้อม้าท้องเปล่ามาแล้วไปผสมให้มันท้องพอท้องปุ๊บก็ขายราคาม้าใน rate ท้องนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าม้าที่ทำกันทีนี้เนี่ยถ้ามีพ่อม้าอยู่ในบ้านอยู่แล้วมันก็ได้กำไรเน็ตๆแต่ถามว่าถ้าจะต้องขนเจ้าพระคุณลุนช่องนะไปผสมกับม้าที่อื่นถ้ามันไกลนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นเพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าบวกเยอะคุณก็อาจจะขาดทุนหรือบางทีบางครั้งอาจจะติดท้องอยู่แบบนั้นจนคลอดนะครับแล้วก็โดนหักคอซื้อในราคาที่ถูกนะครับก็มี ผมเกือบเคยได้ม้าแบบนั้นมาแล้วนะครับก็คือเป็นม้าขาวด้วย TB ขาวนะครับเสียดายนะครับตอนนั้นไม่ได้กลับมาอยู่ Maesot นะครับก็เลยไม่ได้เอาม้าตัวนั้นมาแต่ไม่รู้ว่าม้าตัวนั้นม้า TB ตัวนั้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่าในเคสเนี้ยในคลิปเนี้ยผมจะไม่พูดถึงม้าของคนอื่นเลยนะครับกลัวผลกระทบที่จะตามมานะครับไม่อยากเป็นมาม่านะครับเดี๋ยวโดนดราม่านะครับม้าใครใครก็รักแล้วความชอบมันก็ไม่เหมือนกันไงอย่างให้ผมเอาม้าโครงสร้างเล็กผมก็ไม่เอาเพราะผมตัวใหญ่ผมขี่ม้านะครับตัวใหญ่ ผมก็เลยชอบม้าตัวหนาๆนะครับรับแรงเราไหวนะครับโอเค ทีนี้เนี่ยก็จะเห็นแล้วนะในเรื่องของตัวแปรในเรื่องของราคาพ่อม้านะครับในเรื่องของราคาค่าผสมนะครับเราจะปล่อยลูกได้ง่ายหรือยากอันนี้มันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับใครอยากจะเล่นแบบไหนใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่ละกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยม้าทุกสายพันธุ์เนี่ยมันขายออกได้หมดนะครับแต่มันก็จะอยู่ที่เรื่องของต้นทุนละเพราะว่าอะไรเพราะอย่างเราเนี่ยที่คุยกันอยู่เนี่ย แม่ม้าเราไม่ใช่แม่ม้า ตรงเป็นเลือดร้อยตรงกับสายพันธุ์เขาอย่างเช่นของผมเป็นม้าแข่งเนี้ยไปทับกับ TB ลูกออกมาก็เป็นลูกผสมละนะมันไม่ใช่เลือดร้อยนะครับไม่ใช่ว่าแม่ม้าผมเป็นม้าแข่งเลือดร้อย TB เลือดร้อยไปผสมกับฟรีเชียนเลือดร้อยมันจะออกมาเป็นเลือดร้อยมันไม่ใช่มันผิดสายพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจให้ถูกๆด้วยนะสำหรับบางคนที่ยังเข้าใจผิดอยู่นะ แต่ถามว่าในเรื่องของผมเนี่ยผมเป็นม้าแข่งเลือดร้อยก็จริงถ้าผมไปประทับกับ TB ตัวผู้นะครับมันก็จะกลายเป็น TB 100นะครับเนี่ยใช่นะครับแล้วถามว่าสิ่งที่ผมใช้แม่ม้าแข่งเป็นต้นสายเพื่ออะไรเพราะว่าผมต้องการความเร็วนะครับการวิ่งอึดการวิ่งทนผมชอบแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเลือดร้อนใช่ไหม เวลาผสมกับม้าเลือดเย็นเนี่ยนะครับม้าขนปุยๆทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเวลาลูกออกมาเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยมันเหนื่อยช้านะครับมันเหนื่อยไม่ไวโอเคสิ่งเหล่านี้แหละนะครับก็จะเป็น ไกด์เล็กๆน้อยๆที่มาโม้ให้ฟังสำหรับใครที่อยากจะมีม้าไว้ครอบครองสับสนนะครับ FC ถามมาเยอะว่าซื้อม้าตัวผู้ดีตัวเมียดีหรือตอนดีถ้าตัวเมียมันเป็นยังไงนะครับมันก็จะดีตรงนี้แล้วก็จะมาปวดหัวทีหลังตอนที่หาลูกเขยนะครับอย่างผมก็ปวดหัวอยากได้ลูกเขยล่ำๆหล่อๆหนาๆนิสัยดีๆนะครับไม่ก้าวร้าวไม่กัดไม่เตะกัดเตะเนี่ยมันเป็นนิสัยของมันอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยเวลาเราปรับจูนนิดๆหน่อยๆแล้วเขาฟังเราเร็วเขาพูดง่ายเราแก้อาการเขาได้ไวอ่ะเขาเปลี่ยนนิสัยได้ดีอย่างเงี้ยมันสมควรที่จะเลี้ยงนะครับกับอีกตัวหนึ่งที่รูปร่างดีหน้าตาดีแต่จ่ายลูกมาแล้วดุชิบเป๋งเลยกัดนะครับกัดแงบเตะ เราเดินไปทางไหนมันหันตูดเป็นเรดาร์ให้เราเลยเนี่ยอันนั้นมันเตะเรา 100% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเอาม้าแบบนั้นมาทำพ่อพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันถ้ามาทำพ่อพันธุ์เมื่อไหร่เนี่ยมันจะจ่ายเลือดลงมาหาลูกเหมือนกันนะครับลูกก็จะก้าวร้าวเหมือนกันถามว่าที่กล้าพูดอย่างเงี้ยเพราะอะไรเคยเจอมาแล้วนะครับเอาหญ้าไปให้กินแต่หันตูดหาผมไปทางไหนมันก็หันตูดเล็งผมอย่างเดียวเลยนะครับผมเจอมาแล้วนะครับถึงกล้ามาโม้ลงในช่องได้นะครับข้อมูลไหนที่ผมไม่มั่นใจผมจะไม่พูดเพราะว่าเวลาพูดไปแล้วเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์กลับมานะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบความขี้โม้ผมนะครับก็ดูในช่องได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการลักน้ำผมสร้าง playlist ไว้ให้การตกปลาดำน้ำยิงปลาการเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งก้ามกรามอาหารปลานะครับทำยังไงให้ปลาโตไวอ้วนนะครับแล้วก็การปลูกหญ้าแพงโกล่านี่เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงม้านะครับถ้าจะลดต้นทุนถ้ามีพื้นที่นะ แล้วก็ ถ้าทำได้นะครับก็จะมีทั้งปลูกแบบในนาง่ายๆปลูกบนเนินปลูกแบบ advance ไม่ปั่นดินเลยนะครับผมก็ทำมาแล้วนะครับก็แล้วแต่ละกันว่าชอบแบบไหนพื้นที่เหมาะกับแบบไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะโม้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย